ครับทุกคนเดี๋ยววันนี้พี่อันจะพามาชิมกับตัวนี้นะครับ กับ butterbeer นะครับ เอาแก้วหนึ่งครับ ก็อันนี้นะครับ ขายในปกติตามหนังสือแห่งชาติเอ้ย คือขายทั้งแห่งชาติแล้วก็ตามจังหวัดนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยจะเป็นบูธของแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับ ก็คือนอกจากจะเป็นตรงเนี้ยเขาขายเป็น butterbeer ซึ่งเป็นการ์ตูนในเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์แล้วนะครับ ก็จะมีมุมนี้นะจ๊ะที่เขาขายเป็นพวกไม้กระทานะครับ แล้วก็เป็นของต่างๆของแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับ ก็จะมีให้เลือกเนี่ยครับ ทั้งเสื้อคลุมนะครับ นี่แล้วก็เป็นแก้วด้วยนะ แล้วนี่นะครับก็จะเป็นนะครับ เนี่ยปึ๊บก็ราคา หกสิบเก้า บาทนะครับ ขอโทษนะครับเขาเขียนว่า แปดสิบเก้า แล้วเหลือ หกสิบเก้า ทุกนี้ทุกปีนะจ๊ะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราไปรอชิมกันนะครับ ว่ารสชาติของ butterbeer จะเป็นยังไงนะครับ แล้วเนี้ยเป็นแบบไม่มีแอลกอฮอล์นะจ๊ะกันนี้นะครับ ก็ นี่นะครับ ก็จะได้เป็นอย่างนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวพี่อันให้ดูนะ ก็บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ นะครับ เป็นของใช้แบบไอ้ลูกโป่งทำนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็สามารถแต่งตัวเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ได้นะครับ มีพวกเสื้อแล้วก็มีผ้าพันคอด้วยนะ อ่ะ นี่นะครับ นี่ก็คือนี่นะครับ นี่สีก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แก้วก็จะมีลายด้วย โอเคครับ
แบบโอนไหมคะ
เอาครับ
ยังไม่มีเงินทอนนะคะ
อ้าวตอนนี้คือมีปัญหาอย่างหนึ่งนะครับ คือพี่ฮั่นไม่มีเงินทอนนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวพี่ฮั่นจะนั่งกินจนกว่าจะมีเงินทอนนะครับ ก็ระหว่างนี้ถือว่าเราชิมกันไปแล้วกัน ก็คือมาเร็วไปหน่อยนะครับ คือเรามาตอนตั้งแต่เขาเปิดนะเขายังไม่มีตังทอนนะครับ โอเคครับ เรามาดูนะครับว่า butterbeer เนี่ยเป็นยังไงนะครับ นี่ก็จะเป็นสีอย่างนี้นะจ๊ะ ข้างบนก็จะเป็นฟองนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ สีคล้ายๆเบียร์นะ แต่ความจริงเป็นเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์นะครับ คราวนี้ก็เริ่มชิมกันนะครับ ข้างบนนะครับ ไอ้ตรงครีมอ่ะ ตรงเนี้ย มันให้รสชาติแบบ นุ่มๆนะครับ เป็นรสชาติของ บัตเตอร์นะครับ ออกหวานนิดๆนะจ๊ะ ส่วนข้างล่างอ่ะ ตัวเนี้ย มันเป็นรสชาติของ น้ำอัดลมพูดตรงๆเลย ดังนั้นนะครับ มันจะเป็นความผสมผสานระหว่างสองอย่างนะครับ คือหนึ่งนะครับ อย่างแรกครับที่เรากินเนี่ยคือเป็นแบบ ไม่เชิงวิปปิ้งครีมนะ แต่มันออกนุ่มแล้วก็หวานนะครับ ส่วนข้างล่างเนี่ยเป็นรสชาติของแบบคล้ายๆพวกน้ำอัดลมนะ ก็แบบคล้ายๆพวก มันคือกึ่งๆนะครับ มันคล้ายๆแบบสไปซ์แบบอ่อนๆอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ดิ มันน่าจะเหมือนแบบโค้กแบบอ่อนๆอ่ะ แต่ว่าสีอย่างนี้นะครับ ซึ่งมันไม่มีความเข้มข้นนะครับ ของโคลาที่เป็นสีดำนะครับ สีมันจะอ่อนกว่า ดังนั้นเนี่ย เมื่อรวมกันนะครับ ของไอ้ butter ที่มันหวานๆตรงเนี้ยปุ๊บเนี่ย แล้วไปรวมกับนะครับไอ้ตรงนี้ที่เป็นซ่าๆนะมันก็คือถือว่าเป็นความเข้ากันที่ได้นะครับ ก็ ปกติเนี่ยก็ได้กินปีละครั้งนะครับ เพราะเนี้ยมันเป็นของนะครับที่ต้องมามาแจกกับแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับ ก็สัปดาห์หนังสือก็ถึงมานะครับ ก็โอเคนะครับ ก็บรรยากาศถือว่าดีนะครับผม เนี่ยครับก็คือบรรยากาศในร้าน ตรงนี้ก็มีที่ให้นั่งกินนะครับแล้วก็กินรอตังทอนเนี่ยครับ โอเคครับก็ถือทำจะใช้ได้อยู่แต่ว่าตอนกินเสร็จเนี่ยอย่าลืมนะครับว่ามันมีฟองติดปากต้องเอาต้องเอามือเช็ดปากด้วยโอเคครับก็ขอจบคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับใครชอบก็ฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์เพื่อนด้วยนะ บรรยากาศนะครับของที่จะขายนะครับในตรงนี้นะครับของ butterbeer ก็จะมีของพวกแฮร์รี่พอตเตอร์ขายครับเนี่ย ก็นี่นะครับข้างบนนะครับก็จะเป็นไม้กระทานะครับก็จะมีครบของทุก คนนะครับใครอยากได้ของแฮร์รี่พอตเตอร์ของดัมเบิลดอร์นะครับได้หมดนะจ๊ะ ข้างล่างนะครับนี่ก็จะเป็นรองลงมานะครับก็จะเนี่ยมีพวกจี้ห้อยนะครับว่าเนี่ย ใครชอบอยู่โรงเรียนไหนก็ได้นะครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นเป็นหนังสือนะจ๊ะ รวมถึงมีแก้วขายด้วยนะครับเนี่ยแล้วก็ถุงมือ นะครับ อันนี้นะครับก็คือบรรยากาศนะครับของที่เขาขายนะครับผม ที่ร้านบัตเตอร์เบียร์นะครับ อันนี้ก็เป็นผ้าพันคอนะครับ แล้วก็ในหมวดของเสื้อคลุมครับโอเคครับก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับก็ จบการรีวิวบัตเตอร์เบียร์ของพี่อันไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมแล้วกลับมาเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะครับผม